สนับสนุนโดย Maybelline Clear Smooth All in One ผ้าอนามัยโซฟี
ครับแล้วกรรมการของเราในวันนี้นะครับท่านแรกครับพี่ตือครับ และท่านที่สองครับพี่อนันดาครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นไงฮะสาวๆได้ข่าวว่าช่วงนี้กินแกงมะรุมเยอะเหรอคะ
แกงมะรุมคืออะไรคะ
อ๋อไม่รู้มีคนกระซิบมา
ไม่ควรฟังคนรอบข้างเยอะนะคะ
อ่ะวันนี้มีอะไรมาโชว์บ้าง
งั้นผมขอเริ่มโชว์เลยละกันครับโชว์แรกครับทีมที่หนึ่งครับเชิญครับ
สำหรับคริสนะคะพอมันเหลือ2คนแล้วอะคริสคิดว่า ให้เขาทำให้มันเต็มที่ให้เขา enjoy ไปให้มากที่สุดแล้วก็ทำตามโจทย์แล้วก็อย่าผิดกฎอะไร
ก่อนจะออกมาเจสซี่ตื่นเต้นมากแล้วก็พยายามตั้งสติก็เหมือนว่าเราทำได้เราทำได้ซ้อมมาแล้วไม่เห็นตกเลยอะไรแบบนี้ก็ให้กำลังใจตัวเองเนาะ
คนนี้เดินดี เดินลงบันไดแล้วมั่นใจ ไม่มองบันได ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของนางแบบที่เวลาเดินลงบันไดซึ่ง step มันแคบมากเนี่ยแล้วเขาเดินได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วมีความมั่นใจและมองไปดูที่คนดูตลอดเวลาอันนี้ถือว่าเป็นนางแบบที่ดี
ดูเกรงนะ ดูเกรง เจสซี่สวยขนาดนี้แต่ไม่ดึงดูดให้เราดูเขาไม่รู้สึกแบบเดินอะไรอ่ะทำไมเดินแปลกๆทำไมต้องเดินแบบยิ้มแปลกๆ
เจสซี่เขาก็เอาอยู่อะค่ะจริงๆหลี volume เขาลงมาแล้วแรงสูงของเขาอะค่ะสำหรับโจทย์นี้เขาดีมาก
คนนี้สวย คนนี้เดิน เห็นไหมความกล้าในการเดินลงบันไดซึ่งไม่กลัวซึ่งเนี่ยคือข้อดีของนางแบบ อยู่ดูนะเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าสาวอยู่รู้สึกไหม นี่คือข้อดีในการใส่ชุดเจ้าสาวชุดอย่างเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ยูทำให้กลายเป็นชุดราตรีออกงานนะผิดทันทีเลย
ป้าตือบอกว่า เฮ้ยคนนี้ feel เหมือนเจ้าสาวจริงๆเลยอะ ตอนนั้นหนูแบบว่า ขาสั่น
เกิดอะไรขึ้นเธอเอาดอกไม้มาให้ผู้ชายนี่แปลว่าอะไร
I do
นี่มันยุคมันเปลี่ยนแล้วหรือไงเนี่ย
แล้วนี่มันมีเบอร์โทรศัพท์เหน็บไว้ด้วยป่ะเนี่ย
คือแค่อยากจะทำกิมมิกอะไรให้มันจำได้โชคดีค่ะที่เขาแบบทำได้ออกมาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ตรงๆเลยนะคะ TeamCris อะเดินสวย แล้วหน้าเขาสวย แต่พี่มีความรู้สึกว่าถ้าจะชนะเนี่ยมันต้องชนะแบบ clean clean fair fair ไม่ใช่แบบมาวางหมากให้ทีมอื่นได้ชุดที่แย่กว่า
คริสเสียเปรียบมาเยอะแล้วเหลือแค่2ก็เลยได้เปรียบจากการเลือกชุดเพราะเวลาชุดเขาจัดเนี่ยก็ต้องจัดมา5ชุดเราก็เลือกชุดที่ความยาวพอดีสำหรับเด็ก
รายการบอกว่าวัดชุดเด็กทุกคนแล้ว ลืมวัดไซส์ของ TeamLukkade หรือเปล่าคะไม่ทราบ
ครับทีมที่2เชิญครับ
วันนี้เนี่ยถ้าพี่ตือเขารู้ว่าคริสเหลืออยู่แค่2คนเขาก็ต้องอาจจะสงสารแล้วก็ให้น้องเขาไป ถ้าพี่ตือไม่สงสารคริส TeamLukkade มีสิทธิ์ชนะ
เนี่ยวิธีการเดิน ไม่เก็บพื้นที่เมื่อกี้ถ้าเขาเดินมาเขาเก็บพื้นที่ข้างหน้าหยุดก่อน
อ๋อใช่เพราะทีมแรกจะขึ้นมา
ถูก เซเนี่ยเหยียบอีกอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก้าวขาผิดคนเนี้ย
Oh my god ชุดทีมพี่เกด ต้องบอกว่าเห็นใจมากนะ ต่อให้เราแข่งกันเนี่ย พูดจริงๆเหอะไม่มีดีไซเนอร์คนไหนเขาตัดให้นางแบบเดินชุดลากพื้นขนาดนั้นนี่มันชุดยาวเกินไปที่น้องเขาจะโฮกันได้ ให้บีเดินเนี่ยบีก็เดินไม่ได้ค่ะให้พี่เกดเดินเนี่ยก็เดินไม่ได้ค่ะเพราะมันลากพื้นเกินไป
ดูหน้าไม่มี attitude
โอ้โห เกรงแทนน้องเลย
ป้าตือทำไมต้องแบบตะโกนว่าด้วยตอนนั้นโตเองก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเอ้ยเขามาด่าแล้วเราจะแบบคือหน้ามันก็ต้องแบบนิดนึงอะ
และการเดินผู้หญิงเดินอย่างเงี้ยแย่มากเลยเห็นปะ
Flawless เลยนะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มั่นใจเลยก้มดูพื้นทำไมไม่เข้าใจ
โอ้ยพี่วันนี้หนูไม่โอเคเลยอะแบบชุดมันยาวเกินไปแล้วแบบคือมันมี3ชั้น แล้วมันก็ยาวมากแล้วเวลาขึ้นบันไดมันจะชอบแบบว่าสะดุดอะค่ะ
เนี่ยแล้วจับกระโปรงอีกแล้วโอ้สะดุดคุณต้องทำให้คนรู้สึกว่าคุณมีความสุขที่คุณได้ใส่ชุดนี้เพื่อเดินมาหาคนที่คุณรักไม่ใช่เดินหอบผ้า โอ้ย
ทำไม TeamLukkade ต้องยกกระโปรงสูงล่ะคะเห็นความยาวของชุดได้ยังอะคะ ถ้ายกขึ้นนิดเดียวยังไงยังไงก็เหยียบขนาดยกสูงขนาดนั้นยังเหยียบชุดได้เลยค่ะพี่ตือ
พอรู้ว่าป้าตือจะมาเป็นกรรมการ ก็เตรียมใจมาแล้วว่าพี่เพราะว่าก็เขา character เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาหลัก ในการเดิน
นี่คนนี้ไม่ได้แสดง feeling ถึงความรักหรือหน้าตาอะไรไม่ได้บอกให้ฉันรู้เรื่องเลยสักอย่าง นี่เป็นนางแบบอยู่ได้ มันต้องให้คนรู้สึกว่าเธอมีความรัก
The Wedding Day วันนี้มันเป็นอะไรที่ fail ที่สุดในแคมเปญที่หนูทำมาเลย
เกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าก็ดูเครียดจริงๆอย่างที่บอก
นี่ดูแบบผิดหวังในเจ้าบ่าว
เธอทำหน้าตาเหมือนโดนบังคับให้แต่งงานอะ
มะปรางเหมือนโดนบังคับใส่ชุดนั้น ใช่ค่ะ TeamLukkade โดนบังคับทุกคนให้ใส่ชุดที่ยาวกว่า ทีมอื่น แฟร์ไหมล่ะคะ
และอ๋อตายแล้วน้องเหยียบพื้นดังมาก หนูผู้หญิงเขาไม่เดินเสียงดังอย่างนี้ลูก
พี่ตือลองใส่รองเท้า4 นิ้วสิคะ ใส่ชุดราตรีที่ยาวมาก แล้วก็ลองเดินลงมาสิคะ จะดังไหมคะ พี่ตือมาดูละครเวที หรือมาดูแฟชั่นโชว์คะ
ทำตัวเป็นโมเดลกันหมด
mentor โอเคนะครับ
โอ้ได้ยินหมดค่ะ ทีหลังไม่ต้องแข่งกันก็ได้ ให้ไปเลยแล้วกัน
ตอนเดินลงบันไดเรียงลงมาเฉยๆ ชอบตอนจบ finale ที่มะปรางโยนดอกไม้มาชอบมากวีว่าน่ารักดีวีว่าเฮ้ยมีเวลาแค่10 นาทีคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ แย่มาก
แต่เด็กคงตื่นเต้นจีน่ารับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้ารับได้จะดีมาก
โอ๊ยฉันไม่อยากดูเลย
เฮ้ยถอนหายใจรัวๆถอนอีกได้ไหมเฮ้ย
น้อย น้อยมาก
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ผลจะออกมาเป็นไงเราก็ จะน้อมรับ ชะตากรรมแล้วกันนะคะ
ถ้า TeamCris ชนะวันนี้ เพราะว่าทุกอย่างถูก set up ให้ทีมเขาชนะ เพราะว่าทีมเขาอะ แพ้มา4แคมเปญค่ะ ลูกเกดไม่ยอมง่ายๆหรอก เดี๋ยวเจอกันแน่ ขอดูก่อนว่าวันนี้จะเป็นยังไง
อยากกรี๊ดอะกรี๊ดได้ปะคะ ขออนุญาตนะคะกรรมการ ขอกรี๊ดสวยมาก
โอ้ย